สวัสดีครับกินเที่ยวให้ใบ joe channel ครับมื้อนี้ครับมากับน้องเตยครับสองคน
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับมื้อนี้กลางคืนมา ใส่เบ็ดกบเพราะว่าช่วง กลางเว้น
หัวค่ำ
ช่วงกลางเว้นหัวค่ำเฮามาใส่เห็นกบมันกระโดด ลงหนองนี่หลายโตก็เลย มาลองใส่เบิ่ง อันนี้เงียที่เขาใส่ครับใส่เดือนครับ
ไส้เดือน
เบ็ดกับห้องก็เฮ็ดช่วงวางแรงนั่นแหละ เป็นใหม่ๆครับแต่บ่เห็นกบก็คือสิบ่ได้เฮ็ดเบ็ดเพราะว่ามันบ่โอ้ยนั่นน่ะ กบมันเขียงขาก นี่แหม
กบ
นี่ลองมาใส่เบิ่ง
โอ้ยตายแล้วโอ้ย
เฮ็ดเบ็ดมาจากหลังวะ ประมาณ10กว่าหลังเนี่ยครับ
เนี่ย
โอ้เสียงบนห้องเต็มหนองอยู่ครับ
มันเด่นมากเลย คือมันรู้แล้วครับมันรู้แล้วว่าเรามา โอเคครับ
ถ้ามัน บ่แปลงสิมาแม่นบ่บ่เกี่ยวบ่
มันต้องเป็นแปลนจังเลยครับเพราะว่ากบมันย่านงู
อ๋อ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ มาเบิ่งลักษณะกบ
ศัตรูตามธรรมชาติ
โอเคครับ หลังแรกใส่ไปแล้ว
รู้สึกว่าหลังสองมาพันหลังสามแล้วครับ เบ็ด
เดี๋ยวจะทยอยใส่ไปเรื่อยๆครับ นี่ก็อยู่ในป่าดอก เขาบ่งใส่ห่างหลายก็ได้มั้ง
แล้วแต่ครับ
มันโตนจุดจัดจุดจัดลงย่องข้างน้องนี่แหละ เฮ็ดร้านใหญ่ๆนะเว้ย
โอ้ย
มันสิเข้าบ่
นี่เห็นยังไงที
เนี่ยเปลี่ยนแปลงสินะ
นี่แหละ
นี่ว่า
โอเค
เนี่ยก็สิเงี้ยใส่เดือน งูนะ บรรยากาศสุดยอดครับห้องกากๆอยู่
ครับเรียบร้อยครับ
โอเคครับโอ้สุดยอดครับ เจผ่านสารคามเพิ่น นี่นะ ได้บ่มุมนี่
ครับ
โอ้โคตรบ่
เอามันกลับมานั่งอยู่บน
กลับมาทางนี้ละ นี่ อุ้ย ทำได้สุดยอด
โอ้ มันเบิ่งทั้งหัวน้ำเนี้ย เบี้ย
<laughs> พองูเลยดิ
อย่า นี่มันคือเปลี่ยนบ่
เป็นเป็ดนี่ละกบเต็มอยู่เลยมันห้องกากๆเต็มอยู่เห็นบ่
อืม นี่ เบ็ด
หัวล้านใหญ่ๆนะ
โอ้ย
ให้มันได้ผลเนี่ยนะมึงใส่บ่ได้ผลใส่ถิ่มซื่อๆเด้ คนเพิ่งก็ลุ้นกับเฮาอยู่เด้
เดี๋ยวหัวมันกบแค่นี้ดิ
กบบ้านนี่ไผสิฮู้ แล้วเห็นตัวเฮาเอาบ่ได้นะ
เอา เดี๋ยวพอติดตัวบ่ล่ะ
พอ มีจักตัวเฮาใส่จักหลังแค่นั้นนะ เฮาใส่เป็นตัวเนาะ
มันต้องใส่เป็นตัว
ถ้าบ่ใส่เป็นตัวมันก็บ่ได้ โอเค นะครับใส่แบบง่ายๆ นั่น
มันลูกมัน
สูตรสารคามเพิ่นจัดไป เพราะน้องนี่จากที่ว่าเห็นบางช่วงมาใส่เบ็ดมันเห็นโตกบพร้อมนะ แต่บ่รู้ว่ามีหลายน้อยมีหลายแต่ว่า คาดว่าบ่น่าพลาดมีโตอยู่ ถ้าเพิ่นคาถาดี
โอ้ย
ดวงดี
ไอ้ยา
ปลาเหรอ เฮ็ดเป็นเขียงสิล่ะมาตรฐาน นี่ครับกบไต้หวัน บ้านเฮามันต้องเฮ็ดลานเป็นแป้นเห็นบ่ <laughs> นั่งขมอเต็มอยู่นั่น มันกลมไว้หยังวะ
ข้างคุ
โอ้เขียงขากกะลายครับกบกะลายมันเขียงขากกินเฮ็ดจังไดนี่ เอาคือเก่าเนาะเอาไปทอดเนาะ โอ้ยโตมันครับ สิได้ทอดเคียงคากกินละบ้านเฮาแพงนี่เคียงคากนี่
ค่ะ บ่กินหนา
เคียงคากมากินก็เอาเนาะ
ว่าแต่มันติดบ่ จัดไปเลย ถึงกับแก่มัน
กับแก่ก็มีบ่เอาให้กับแก่พุ่นนะ
ผัด โอ้ย โอ้ยบ่อยากเป็นหยัง แบบยอดเลย บอกแล้ว
เบ็ดของกับเบ็ดของ
บอกแล้วว่าสายไฟเบอร์มันบ่ยืด ออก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 
นี่ครับ ใส่บนแนมเบ็ดเลยแสดงว่า <laughs> มาตรฐานอีหลีฝีมือลงคาถาพร้อม
บ่แล้ว
ไป ขอให้มั่งให้มีขอให้ร่ำให้รวยขอให้ติดเด้อลูกเอ้ย
อุบอุบ นี่อุบแพ้ละมื่น
ให้มีช็อตเด็ดๆให้เขาเจ้าเบิ่งแหน่เด้อเจ้าที่เจ้าทาง
เนี่ย
ให้นางธรณี
อยากติง
ให้นางคงคา
อยากติง
ขอให้ลูกซอยหลาน ให้ได้โต เออมันแปลนดีครับนี่
เอามือลูบบ่ได้มันหินหลาย
เออเป็นเสียงเป็นเปลี่ยนที่คือนี่มองนี่
หม้องใดมันตมดีมันก็เฮ็ดได้จั่งซี้
ตมดีๆอย่างหงๆมันขึ้นมาหมดแล้วเฮาว่า
ไอ้จับ มันเป็นขี้ไส้เดือนขด บ่ค่อยดิ้น
เป็นหยังนะ
ไส้เดือนขดมันบ่ค่อย
มันมีสัญชาตญาณของมันเองแหละ
โอเค
มันแม่นบ่ล่ะ
ไป จบไปแล้ว
ยอดเลยว่ะบรรยากาศ น้อง น้องแอบๆอยู่นี่เลย
สองสาม สามอย่าง
เออนี่แหละเอาในปลาจังหน่อย หก
เจ้าบ่ฟ้าวว่าสิพาไปตกตะภาพนี่
เนาะอยู่ไส
ข้างล่าง
หมดแล้วบ่กี่เดือน
ตัวสุดท้าย
ฮะ
ตัวสุดท้าย
โอเคเอาตัวท้ายกับตัวท้าย
เอา
โอ้เอาเป็นมาบักหลายหลัง ใส่เดือนหมด
ล่าง
นั่นเด้นั่นเด้คดอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ย
นั่นน่ะตรงมือเออนั่นแหละมือซ้ายพอดีเลยเออนั่นแหละ
กี่บาทนี่
เดี๋ยวใส่ดอก30ป่ะ
30 บาท
เขาบอกว่าไม่7ตัว
โอ้ย
เฉพาะใส่เดือนนี่แพงครับอยู่บ้านนี่
ไม่สามารถ โอ้ยปวดใหญ่เลย
โค้งเลยนะโค้งล่ำมันนะ เออ
มันเป็นสายไฟเบอร์ ไม่สามารถยืดหยุ่นครับ สายไฟ แม้แต่สิคิดมาเอามาเห็ดเบ็ดเลย โอเคครับ
เอากล้องมานะกล้อง หมดแล้วครับยังหมดครับได้แทรกหลังวะ6หลังวะ
หก
หาแล้ว6 เลยบ่
เจ็ดหลัง หมดแล้ว
มาแล้ว เงียบหมดครับไป หัวหน้ามันได้ตัวกับพ่อ จักหลังทั้งหมดได้ใส่7หลังเหรอ
เจ็ดหลัง
ไป7หลังก็7
ตายังจะบายเลย
นี่ยัง
กบ
ได้เลย
นั่นน่ะ
เดี๋ยวเขาส่องมึง
นั่นน่ะนั่นน่ะข้างก้อนหินน่ะ
โอ้นั่งคู่กันเลยเนี่ยว่ะ เฮ็ดจังไดล่ะ เอาไปตกเอาได้บ่วะ
โอ้ย
โอ้ตัวบักใหญ่เนี่ยคือนั่งอยู่มุมนั่นวะ สวัสดีครับกินเจ้าเฮบาย joe channel ครับผม เช้านี้ที่สดใสครับที่ประเทศไต้หวันครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ6:30ครับ สิออกมายาม เบ็ดกบเมื่อวานที่ใส่ไว้ จากที่บ้านนั่นแหละที่ว่าไปใส่ มาใส่ ใส่ปลา ใส่ปลาไหลไปมือว่านแต่ว่ามาเห็น สาหนึ่งกบกระโดดลงหลายครับ ค่ำคืนก็เลยพากันมาใส่ไว้เพราะว่ามันแรงแล้ว เอาเบ็ดมา11หลังครับแต่ว่าใส่เดือนหาบ่ได้หาได้6-7โต ก็เลยมาใส่ถิ่มไว้ได้7หลัง ตอนยามเช้ากำลังสิมายามครับมายาม 6:30ครับ ไต้หวันบรรยากาศดีครับ ท้องฟ้าแจ่มใสแจ่มใสคักมืด <laughs> อึมครึมอยู่ หน้าหนาวครับ นี่ครับบรรยากาศสุดยอดครับ อาทิตย์กำลังขึ้น นี่ครับปลา ที่มาใส่เมื่อวานใส่ปลาคอดอกแต่ว่ามันได้ปลาไหล เดี๋ยวไปติดตามเบิ่ง ว่าสิมี โชคดีได้โตให้ท่านผู้ชมเบิ่งบ่ มาคนเดียวครับมื้อนี้เพราะว่าหมู่เขาเจ้าเฮ็ดงาน น้องมันเฮ็ดงาน ผมเข้างานสวยก็เลย ฟ้าวออกมาแต่เช้า อากาศดีแฮงครับยามเช้า ครับอาจสิสั่นๆไปแหน่เด้อเพราะว่า ทางย่างบ่ค่อยสะดวก โอ้ยก็ภาวนาขอให้ได้โตแค่นั้นล่ะ ที่ได้โตสองโตก็ยังดีขอให้โชคดี ถ้าโชคบ่ดี ก็บ่มีช็อตให้เบิ่งเด้อ บ่ได้ว่ากันเด้อ ทางย่างก็ยากครับ ทีนี้ ถ้าสิมาหา กบหาปลาซุมื้อก็หายากแหน่แล้วล่ะต้องเข้าป่าเข้าดงครับ นกหลายนกควัด เช้าๆ ฟ้าสดใสครับ เฮ็ดเบ็ดก็เฮ็ด จวนแล้วมาใส่เลยดอก อุ้ยนั่นได้แล้วตัวหนึ่งโอ้นี่ครับไปเทศทิ้งไว้ กินครับกิน มีช็อตครับนี่ เอาจนได้ เห็นบ่ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ในน้ำเลย ใจเย็นๆเด้อครับเด้อ นี่ เอาจนได้ครับกบน้อย สุดยอด ตัวหนึ่งครับเจ้า มีช็อตครับมีช็อตโอ้โห นี่ โอ้ย มันกัดเขาเงี้ยเขาเลยครับ อย่างหน่อยก็มีช็อตหนึ่งให้เบิ่ง นี่ใส่ไว้7หลังครับ มันขึ้นห้องแก๊บแก๊บเต็มหนองอยู่ตอนใส่ เอา ตั้งปลุกไว้ สิมายามเบ็ด ไป หลังต่อไปเฮา รุ่นเป็นหมู่ โอ้ยหลังนี้หลุด บ่ห้อยขาบสิทธิ์อยู่นี่ เสียดาย โอ้ยบางทีแหละครับ นี่ ห้อยมันหลุดไปแล้วมั้ง เสียดายอยู่ ตามมัน ตัวหนึ่งก็ยังดีดีกว่าบ่ได้ โอ้มันพันหลักโดดไปโดดมาอยู่นี่ห้อย นะพันหลักโดดไปโดดมาอยู่ แต่บ่ได้ตัวบ่เป็นหยังครับ มาใส่ใหม่ มือหลัง อีกหาหลังอยู่กามีรุ่น เบ็ดก็เกาะยากยาก โอ้เป็นหยังครับตัวหนึ่งสามมัน นี่ได้อีกแล้วเห็นบ่ หลุดไปโลดตัวนั้นหลุดไปโลด โอ้ ใช่ละ นี่ อู้ นี่ นี่นี่เอฟ ดีดีสุด นี่ตัวไงครับ สุดยอดเห็นปะ นี่ ยังเอฟเลย ได้ปนแล้วได้ปนแล้วอาการนี้ครับ มาตรฐานขอบคุณแรงใจที่ดี มื้อวาน ว่ามันมีโตมีอีหลี เห็นยาม แลงพากันไปเฮ็ดเบ็ดมาเลย ไปต่อครับสองตัวคนหนึ่ง เหลืออีกหลายหลังอยู่ไปลุ้นนำกัน ป่าก็หกอีหลีว่ะ โอ้ โอ้อันนี้ก็หลุดมั่งครับนี่ ไม่สิเงียมาบ่คักไก่ เสียดายเด้ นี่แม่ห้อยมันสิเงียมานี่แม่ เห็นบ่ น่ะ มันขึ้นใส่ไปหม่องนี้นะแต่ว่ามันมาอยู่พี่นะ โอ้เสียดาย มันใส่ไปหมดคืนเนาะ ใส่ทิ่มไว้หมดคืนแต่มันกินเร็วมันก็ติดมัน ดิ้นหมดคืนก็สิหลุด บ่เป็นหยังครับ อย่างน้อยก็ โหว่ามันมีตัว กินก็ยังก็ดีใจแล้ว นี่สองตัวก็เอา โอ้อันนี้บ่มีเป่าสะอาด ไปต่อครับ เหลือหลังสุดท้าย สองตัว เอฟ โอ้ นั่นมันเครื่องกันส่องไฟเห็นมันนั่งโขโมโขเมเต็มอยู่เด้ เอาบ่ได้ อยู่ไกลโพด โอ้อันนี้ปลาแตกเลย อิหยังวะ หลุดหมด อาคารนี่ พุ่นน่ะห้อยมันดิ้น โอ้ ตกอีกแล้ว โทรศัพท์ ตกดูแต่ตกน้ำนี่นะ โอ้ อุกอัง อุกอังกับโทรศัพท์ตกแต่น้ำมาใกล้หนองบ่ได้เลย โอ้ มาใกล้หนองบ่ได้ ใกล้หนองไม่ได้สิตกน้ำ ขวมเลย ติดตั้งหลายหลังรุดหมด บ่เป็นหยังครับ โอ้ยเสียดายเด้อวะ มันติดตั้งหมดขึ้นนะเนาะติดจน ดิ้นจนปลาแตก ดิ้นจนไอ้ล้านเฮ็ดไว้แตกหมด ถ้ามายามมันขึ้นรอบนึงเนี่ยคิดว่าสิได้หลายอยู่ แต่ว่าบ่มีเวลามายามคือว่าละใส่ทีมไว้ก็พากันกลับเลย โอ้ย สรุปยอด7หลัง ไอ้2ตัวครับสุดยอดครับนี่ครับ ตัวมันใหญ่ปานใดดอกกับพ่อเดี๋ยวปนอยู่2ตัว <laughs> ปนกบ โอ้ย รุดหลายโพด1 2 1 2หลุด2หลัง1 2 3 4 5 2 4 6 8 10โอ้หลุด บ่จิตหลังหนึ่ง หลุด2หลัง เสียดายอยู่ ไปบ่เป็นหยังครับ โชคดีได้2ตัวก็เอาเนาะ ถือว่ามีช็อตเด็ดๆให้รับชมแล้วก็ ผมก็ได้กับข้าวกินพร้อมโอเคขอบคุณมากมากครับสำหรับ เช้านี้ที่ไต้หวันครับกับ joe channel เนาะ ครับผมฝากติดตามคลิปดีๆจาก joe channel ครับอาจจะ บ่ได้ลุยบันไดช่วงนี้แล้วแต่จังหวะครับวันหยุดมีวันหยุดวันพิเศษอย่างนี้จังหวะดีๆก็จังสิได้ มาหาอยู่หากินกับ ให้เบิ่งจังซี่ล่ะ ขอบคุณมากๆครับ joe channel ครับที่นี่เดียวครับที่ไต้หวันครับสวัสดีครับ